กูเชื่อมันตัวเองกูเชื่อมันตัวเอง
กูผ่านแล้ว อีเหลืองมันเป็นอะไรวะ
<laughs>
เขาบอกอย่างนี้
ไม่เคยเห็นไอ้ตัวที่มันลอยตามโชว์รูมป่ะแค่นั้นแหละ
มันมีกล้องอีกกล้องอีกกล้องเดี๋ยวนะเราต้องเดินเว้ยคลิกคลิกขวาคือเท้าขวาคลิกซ้ายคือเท้าซ้ายโอเคเข้าใจละ
ใช่
มึง
เฮียโคตรยาก
<laughs>
เป็นอะไรมึงเต้นเหรอลำเทงเก๊กเลยเฮียให้กูได้แล้ว
มึงมึงดูกู
ดูดูดูกูดูกู
อะไรอ่ะไอ้ไอ้มิวมิวมิว
ไอ้เหี้ยเราเราเรา
รอดเว้ยกูรอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีมิวไอ้เหี้ยกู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 เชื่อมั่นในตัวเองกูว่าได้แล้วกูว่าได้แล้วกูว่าได้แล้ว
กูเชื่อมัน กูเชื่อมันตัวเองกูเชื่อมันตัวเอง
กูผ่านแล้ว ช่วยอีกล้องหน่อยอีมิวมึงมึงมากันได้ไหมเพื่อน
เออผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วมา
เออ เออเออ
เออ
ผ่านแล้ว
โอเค
อุ้ยมิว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 มึงไปเร็วจังอะไปยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ
เอ้ยมาไงไปนี่ดิไปนะไปนะกู
มิวมิวมึงทำอะไรกูมิวมึงทำอะไรกูนะ
ไปนะกูกูกูต้องพยายามเดินกูต้องพยายามเดินก่อน
มิวโอเคโอเค โอเคมิวโอเคได้ได้สวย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 ฮุเร่วู้
เฮ้ยรอลิฟต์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 
อี รอลิฟรอลิฟรอลิฟมิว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 มึงมาดิมึงส่งมือมาส่งมือมามิวมิว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ไงมาแล้ว
แม่แต่อีมิวมันไม่มามาแล้วมาแล้วแล้วแล้วพวกเราแล้วเราเก้าเก้าเก้าแล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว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  เก้าเก้าเก้า
ไอ้ไอ้เบีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงดูกูกูกับอีกกล้องคือเหี้ยมากมิวกูรอไปทางนะเพื่อน
ไปไปขึ้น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 
มันมีกล้วยด้วยกล้วยมันคือลื่นปะไม่ลื่นหรอก
เออลื่นลื่นลื่น
จริงเหรอ
กลัวลื่น
ไอ้เหี้ยลื่นจริงด้วยไอ้เหี้ย
ใครอีกล้องมาปัดกูหาพ่อมึงเหรอ
อ๋อ อุ้ยลื่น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 
โอ้ยอย่าอย่าอย่า ลื่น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 นี่มันเหี้ยอะไรกันอะเต้นกันเลย
เย้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่วะ
โอ้ยเหี้ยแล้ว
ดึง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 โอ้โหท่าแม่งเศร้าสัตว์อะ
ดึงก็ คือ
อันนี้คืออะไรมันมันมันต้องให้โยกเหรอโยกกันโยกเหรอ
ใช่ยกคันโยกแล้วเข้ามามันมีป้ายบอกด้วยว่ากด
ใช่
E ซะไอ้เหี้ย
อีเหลืองโอ้โหออกที่ควาย
อ๋อมีมีเพื่อนมาด้วยไอ้กล้องพาเพื่อนมาด้วย
กูมีเพื่อนกูมีเพื่อนกูมีเพื่อน
อีกล้องมาเพิ่มมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวหมิวตึงทำอะไรมึงเต้นลีลาล้อ
อีกล้องอะ
อีกล้องอีกกล้องอยู่นู้นอยู่นู้นมันเต้นลีลาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยคุณมิวคุณมิวเข้ามาในแบบคุณมิวเข้ามาในแบบคุณมิวเข้ามาในแบบนี่ไงคุณมิว
เตะเตะเตะไป เฮ้ยเฮ้ย
ดูแป๊บ
เขาตามมาว่าคุณมิวเขาตามไอ้มิวไปได้กันได้ไงอ่ะ
มึงปะ
บักเว้ยมึงบักอะไรก็มาได้เลย
จริงเหรอ
หรอ
อุ้ยยากจังเลยอะดูยากจัง
ไอละจาว
อีกกล้องอีกกล้องีอีกกล้องกูมาแล้ว
มึงมาดูอีกกล้องด่วน
มึงมาเรื่องนะกูกำลังไปกูกำลังไปหากูมาแล้วมึงกูมาแล้ว
แล้วมึงดูกูเหี้ย
ไหนอีกกล้อง
มึงอีกกล้องมันเหลือแต่ขาได้ไงอะ
อีกกล้องพิการนี่คือทำอะไรมันลื่นเหรอคือมันลื่นป่ะหนูว่าจะมีอะไรจริงเหรอ
ลื่นลื่น มึงลองลากขาข้างเดียวดิ
ลื่นลื่นลื่น
เหงา
เออ ลื่น ลื่น ลื่นละลื่นละลื่นละ
เออลื่นอีกนะลื่นอีกนะ
โอ้ย
อุ้ยลื่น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 เดี๋ยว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 กูกูเกาะกูกวาดที่เกาะ
อุ้ยมึงโอ้ลื่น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 
เนี่ย
ก่อนกวาดที่เกาะก่อนโอเคกูได้ละ
พี่ชายฉันหนาว
ฉันฉันแหนว
เหนียว
กูอยากรู้ถ้าสมมติกดสองเมาส์พร้อมกันอ่ะมันจะลอยไหม
อีกล้องมันจะทำอะไรอีกล้องมันจะทำอะไร
<laughs>
ไอ้ไอ้หมิวมึงทำอะไร
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึง
ฮะ
มึงกูลอย มึงมึงมึงก็ส่งเมาส์รัวๆมึงเราก็ส่งเมาส์รัวๆแบบผม
กูไม่ได้
กูบินได้กูบินมึงมึง
มึงบ้าไปแล้ว
กูบินได้
อันหนึ่งก็ต้องยืนก่อนกูไม่
นี่ก็ไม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 ่
กูบิน
เฮ้ยใครคนนั้นใครคนนั้นใครสีชมพูเห็นว่าสีชมพูนั่นใครวะเฮ้ยคุณมิวคุณมิว
ได้
เดี๋ยวบอกบอกมือก่อนบอกมือคุณมิวคุณมิวคุณมิว
ไม่ บ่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 
คุณมิวคุณมิว
มึงมึงมึงบินโชว์เขาบินบินโชว์บินโชว์บินโชว์
บินโชว์บินโชว์บินโชว์กูบินได้แล้วกูบินได้ กูบินได้แล้ว
มึงมึงดูกูดิ
ไอ้ไอ้เหี้ยฝรั่งฝรั่งที่จริงใจ เดี๋ยวนะกูซื้ออันนี้ดีกว่าใช้ใช้มันใช้ยังไงกูใส่ยังไง กูมาแล้วอยู่กูมาแล้ว
ไม่ไปอะไร
บัลเล่บัลเล่
มันเล่ไปอุ้ย กูจะไม่ตกคนเดียวแล้วนะกูตกอะกูบอกเลยนะมึงต้องตายไปกู ขมอนขมอนมาเนี่ยโบกมือ โบกมือกลับให้กูด้วย เย้ ควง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  เย้แล้วพี่มึงพอยขาอีกล้องมาแล้วอีกล้องมาแล้วเฮ้ยข้างหลังสองคนนั้นใครวะไอ้กล้องดูชื่อดิ
เหรอ ชิบะ number one
เอ้ยชิบะชิบะชิบะแฟนคลับพวกเราใช่ไหมพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข่งชิบะมึงจะแข่งกับกูของมึงมาสิ
เย้ ชิบะ
ไอ้เหี้ยล่วงไปแล้วชิบะล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย
อยากลองบินอีกรอบอ่ะ
เฮ้ยนี่มาแล้วบินแล้วบินแล้ว เจอ มา
มึง
ชิชิวาสเฟรี
ช่วยคุณด้วย
ชิบะ
ชิวาสเฟ
sorry
He want a fairy ไปเลยไปเลยกล้องมาแล้วไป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 
รี
คุกเข่าหนักมาก
ชิบะ fairy
ไอ้กล้อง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 ไอ้เหี้ยมาก โบก
คุณมิวคุณมิวคุณ
โบกมือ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 ไหนคุณมิวคุณมิว She was a fairy โอ้คุณมิวคุณมิวไปไปไปทุกคนไปไปต่อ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 
ไปเลยเลยเลย
มึงไปหยิบว่า
ไอ้ใครเตะคนเดียวลงไปอะมึง
มึงบาปหนามากนะ replay ส่วนใครเตะคุณมิวลงไปเขาบอกว่า
มึงมีคำปะ
พื้นลื่นมากๆว่ะกูเตรียมมากูกูหามุมเตรียมลื่นก่อน มิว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  มิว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 
ขากูติดใต้สะพาน
อีกองอีมิวมันเป็นเหมือนมึงอีกแล้ว
มึงเราก็ กูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้ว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 
อีมิว
กูมาแล้ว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 เอาชี
อีมิวอีมิวเดี๋ยวกันนะกูทำเป็นปกก่อน
ช่วยกูด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮีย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 มึงเฮีย
มึง
อย่าบอก
กูติดแล้ว
มึงกูติดมึงกูติดช่วยกูหน่อยกูติด
ไอ้เฮียตรงนี้มันติดกันยังจังวะใคร
เฮ้ยเหี้ย fairy เฮ้ย fairy ช่วยได้เหี้ย
fairy she was a fairy กูไปแล้วกูไม่สนแล้วกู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 เบียดกูเบียด
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึง fairy ช่วย fairy ช่วยกู fairy ช่วย ทำไมกูได้
ลื่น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 อีดอกลื่นอีดอกลื่น
มึงนึกถึงฉากเอ้ยมึง
ฮะ
มึงมึง
มันนึกถึงมึงนึกถึงฉาก
ฮะ
Stranger Things อะ
ทำไมวะ อยากเก็บเก็บแผ่นนั้นอยากจะเก็บสิ่งนั้นสีม่วงๆขอ checkpoint ก่อนโอเค checkpoint แล้วกูสบายใจละ <laughs> กูยืนรอแล้วกูชิลแล้วยูฮู ยูฮู
พี่แป้งมึงมึงมึงโอนเงินเดือนมาให้กูเดี๋ยวนี้เลยกูจะข้ามด่านเหี้ยนี่
อุ๊ยอุ๊ยเมกูมินนี่ไงน้องภูมาแล้วอีกคนนึงนี่ไงแฟนเขาเรามาเต็มหมดเลย
น่าเย่เย่
หวัดดีจ้าดีจ้าอีกล้อง
ไปหนึ่ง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  กูล่วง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 
อีกกล้องอีกกล้องใจเย็นอีกกล้องใจเย็นอีกกล้อง
ชีมันสเฟรี
She was a fairy <laughs> บอกมือฮัลโหลฮัลโหลดีจ้าดีจ้า อะไรอะ co-op คืออะไรวะ
เชิญเชิญเชิญเพื่อนเชิญ
น่าจะ
เฮ้ย
เชิญเชิญ
เฮ้ยไอ้มิวเรามีเชือก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเชือกปริศนาเออสวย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 พากูไปด้วยพากูไปด้วยมึงเดินไปไกลเดินไปไกลจะได้ลากกูขึ้นน้ำ
มึง มึงกูจมน้ำกูจมน้ำกูจมน้ำช่วยกูหน่อย
อีกกล้องอีกกล้องอีกกล้องไอ้เหี้ยเหี้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันกูไหลกูไหลกูไหลอะไร
กูรักมึงนะแต่ถึงคราวที่ต้องตัดเชือกกันแล้ววะ
มึงทิ้งกูตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมึงสองเชือกเลยเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้เหรอได้เหรอ
มันทำมากกว่า
สี่เชือก
จริงเหรอ
เฮ้ยได้แล้วได้ได้
มึงเอา อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยสามเชือกจริงด้วย
ได้ได้
กูเอานี่เออนี่ไงไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหวงแตกเลยสัตว์
เชี่ยโอ้โห
หูเล่นยากสัตว์โอ้ยเหี้ยชีวิตกูว่ากูยกเลิกดีกว่ามันยกเลิกยังไงวะตายสถานเดียวเลยนะโอ้กูกูลาก่อนกูไม่เข้ารวมคณะพวกมึงละ
เออ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มึง มึงเอาไงมึงเอาไงล่ะมึง
เอาไงล่ะ
มึงเอาไงล่ะ
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
มึงมึงมึงจะเอาไงกับกู
เงาไงกูไหลเหี้ยวะ
เอามาอีไว้กองขาหายควาย
โดดโดดกูโดนกูโดนกู โดนกูสัส
อีกกองอีกกองอีกกอง
กูเครียดแล้วว่ากูออกแล้วได้ไหม
อืม เออไอแบบเฮียเนี่ยโอ้โหชีวิตไอ้เฮียเอ้ยหมิวบินสิ
บินไม่เป็น บินไม่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันต้องลองดูเว้ย
พยายาม
อุ้ยอุ้ย
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
She was a fairy
ไอ้บิวไอ้บิว
ผู้บุกเบิกการบินคนแรกไอ้เหี้ย ก็แบบว่า
อ๋อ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  กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
ทำไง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 
ก็เหมือนจิตตะคีกับไอ้กล้อง
แฟรี่ที่ถูกวิธี
ขั้นตอนการ fairy ที่ถูกต้องหนึ่ง เอาเป็นว่าทุกคนก็คลิปก็มานี้แล้วกันนะคะทุกคนโบกโบกเดี๋ยวก่อนนะพี่บอกทุกคนก่อนทุกคนโบกมือลาโบกมือโบกมือโบกมือจ้าโบกมือจ้า
ตกจ้ะ ลูก บายบาย
bye bye จ้าขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันมากเลยนะจ้ากดไลค์
บายบาย
กดไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์เพื่อเป็นการเล่นอีกนะจ๊ะ